หันหน้ามาทางนี้พนมมือขึ้นณ บัดนี้
ณ บัดนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน
ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน
เดินจงกรม
เดินจงกรม
ให้ได้1 ชั่วโมง
ให้ได้1 ชั่วโมง
ถ้าไม่ครบ1 ชั่วโมง
ถ้าไม่ครบ1 ชั่วโมง
ข้าพเจ้าจะไม่เลิก
ข้าพเจ้าจะไม่เลิก
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะตั้งสติกำหนดไว้
จะตั้งสติกำหนดไว้
ที่ลมหายใจเข้าออก
ที่ลมหายใจเข้าออก
หายใจเข้าก็รู้
หายใจเข้าก็รู้
หายใจออกก็รู้
หายใจออกก็รู้
3 หนหรือ7 หน
3 หนหรือ 7 หน
100 หนหรือ 1000 หน
100 หนหรือ 1000 หน
ด้วยความไม่ประมาท
ด้วยความไม่ประมาท
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
สาธุ นิมนต์ เดินจงกรมกัน ส่วนญาติโยมก็เดินต่อท้าย พระปริวาส วันนี้มี พระภิกษุ มาร่วมปฏิบัติ มากวันนี้19 รูปด้วยกัน ญาติโยมก็หลายคน 1 2 3 6 คน วันนี้เป็นวันอุโบสถวันพระ มีญาติโยมมาร่วมปฏิบัติด้วย เย็นวันนี้ก็เป็นเย็นของวันที่ 5 เมษายน 2568 ปกติแล้วเราก็จะพาเดิน จงกรมกันอย่างนี้ทุกวัน ไม่เว้น วันไหน หน้าฝนหน้าร้อน เข้าพรรษาออกพรรษาไม่มี ทำทุกวัน ถ้าวันไหนฝนตกเราก็มาเดินอยู่ในโบสถ์ วันฝนไม่ตกเราก็ออกมาเดินข้างนอก อากาศดีอากาศสดชื่น การเดินจงกรมต้องใช้เวลา จะเดินกันประเดี๋ยวประดาวก็ไม่ได้10 นาที 20 นาที ถ้าทำแค่นี้ก็เหมือนกับคนป่วย คนป่วยคนไข้ ทำได้แค่นั้น แต่เราไม่ป่วยไม่ไข้ เราก็ต้องทำให้มันมากสักหน่อยหนึ่งอย่างน้อยๆก็ต้อง1 ชั่วโมงขึ้นไป สายป่าสายครูบาอาจารย์เรานี่ ท่านเดินนาน2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง จึงจะ ขึ้นมาสู่ที่นั่ง แต่ที่เราเดินกันชั่วโมงนั้นก็แค่ขี้ประติวของท่านหรอก เอามาเป็นกฎเกณฑ์ไม่ได้แต่ว่าก็เป็นการฝึกพระใหม่ ฝึกโยมใหม่ ที่ยังไม่เคยเดินไม่เคยปฏิบัติ อันนั้นวันนี้ก็ขอให้ตั้งใจกัน เราก็ได้สวดมนต์ทำวัดกันไป ช่วงระยะหนึ่ง ใช้เวลากันถึง45 นาที 45 นาทีถือว่าไม่น้อยไม่มากพอดีพอดี ถ้าเกินนั้นไปมันก็จะมากไปน้อยกว่านั้นมันก็จะไม่ดี การสวดมนต์ก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันนะ เป็นการรวมจิต ที่มันฟุ้งกระจาย มาอยู่ที่เดียวกัน เหมือนเรา มีข้าวของวางกระจัดกระจายใช่ไหม แล้วก็ไม่เป็นระเบียบ แต่พอเรามาจัดเข้าที่ จัดเป็นที่เป็นทางแล้วก็ดูดี คล้ายๆกันเลยจิตเราก็เหมือนกัน ตอนที่เรายังไม่ได้มาสวดมนต์ทำวัดเนี่ยมันก็กระจัดกระจายกระเจิดกระเจิงทั่วไป คิดไปเรื่องราวเหตุการณ์สารพัดสารเพ ทั้งอดีตอนาคตปัจจุบันมั่วตัวกันไปเลย แต่พอเราได้มาสวดมนต์ได้มาตั้งใจ ใครสวดมนต์โดยที่ไม่ผิดเลย นะไม่ผิดแม้แต่คำเดียวนั่นแหละเป็นจิตที่มีสมาธิ จิตสงบ เมื่อจิตเป็นสมาธิจิตสงบแล้วมันก็เรียบร้อยละมุนละไม จะเดินจะยืนจะนั่งจะนอนดูเรียบร้อยละมุนละไม จะพูดจะจาอะไรมันก็มีสติสัมปชัญญะ จิตที่เป็นสมาธิ จิตสงบแล้วมันก็เป็นอย่างนั้น เหมือนที่เรา จัดระเบียบเข้าของนั่นแหละ พอเราจัดระเบียบเข้าของวางเป็นที่เป็นทางแล้วมันก็ดูดี สะอาดหูสะอาดตา คล้ายๆกัน การสวดมนต์ทำวัดนี่ถ้า หากให้ดีก็ให้ตั้งใจกัน จะคิดว่าเรา ทำสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ การอยู่วัดอยู่วาก็นี่แหละเป็นงานของคนวัดคนวา งานของคนวัดคนวาแบบนี้แหละมีการสวดมนต์ไหว้พระ เดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนา ปัดกวาดเสนาสนะรดน้ำต้นไม้อะไรต่างๆนี่เป็นงานของคนวัดคนวา อย่าคิดว่า อย่างอื่นไม่ได้ก็เรามาอยู่วัดอยู่วาแล้วก็ทำ เราก็ต้องทำแบบคนวัดคนวาเนี่ย จะไปทำเหมือนคนอยู่บ้านไม่ได้ คนอยู่บ้านเขาก็ทำไปอีกแบบหนึ่ง ทำงานทำการเสร็จแล้ว พักงานก็มาฉลอง เห็นไหม กินเหล้ากินยากินเหล้ากินเบียร์เต้นระบำรำฟ้อน งานของชาวบ้าน อันนั้นเป็นก็อีกเรื่องหนึ่งเราไม่ต้องว่ากันของใครของใคร เรามาอยู่วัดเราก็ทำแบบคนวัดคนวานี่ ญาติโยมไหนสนใจก็มา จะมาอยู่กี่วันกี่คืนก็ได้ เตรียมข้าวของเตรียมของใช้ส่วนตัวซะให้เรียบร้อย จะมาอยู่1คืนก็ได้2คืน3คืนก็สุดแท้แต่สะดวก เราก็จะทำของเราอย่างนี้แหละ ตอนเย็นเราก็มารวมตัวกัน6 โมงเย็นแล้วก็มารวมตัวกัน สวดมนต์ทำวัดเย็น เสร็จแล้วก็เดินจงกรม เดินจงกรมเสร็จแล้วเราก็นั่งสมาธิใช้เวลาประมาณ 2 ทุ่มเศษ หรือประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนั่นแหละเป็นประมาณ จะไม่ให้เกินนั้น เราจะได้เอาไปทำอย่างอื่นต่อทำกิจอื่นต่อไป อย่างเช่นพระอาจารย์เคยพูดเสมอว่าการที่เราสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิภาวนาเป็นงาน เป็นเวลาทำงาน แต่คิดว่า อย่างอื่น โน่นเราจะไปพักงานก็ต้องเมื่อ 2 ทุ่มครึ่ง 2 ทุ่มครึ่งนี่ก็มันก็เราเลิกงานพักงาน งานของพระงานของคนวัดคนวาก็แบบนี้แหละ ทำแบบซ้ำๆทำแบบ สิ่งที่น่าเบื่อน่า เอื่อมละอานี่แหละ เห็นไหม คนที่ไม่ชอบก็ฝืนทำแบบฝืน ถึงเวลาตี 3:30ก็ฝืน ไม่อยากตื่น แต่ก็ฝืนเอาไม่ได้เต็มใจเท่าไหร่ดอกแต่ก็ฝืนทำใช่ไหม ฝืนทำอาการฝืนทำนี่ก็เรียกว่าปรารภความเพียร ฝืนตื่นแต่เช้า ฝืนสวดมนต์ทำวัดเช้า ฝืนเดินจงกรมฝืนนั่งสมาธิ ต่อสู้กับความรู้สึกอยู่ภายใน ความรู้สึกภายในไม่อยากตื่นดอกอยากจะนอนต่อแต่ก็ต้องฝืน ต้องบังคับ ไม่อยากสวดมนต์ทำวัดดอกไม่อยากนั่งสมาธิดอก แต่ก็ฝืนทำเห็นไหม ใหม่ๆก็ฝืนทำ ต่อไปต่อไปทำไปทำไปก็ ชินทีนี้ เกิดอาการคุ้นชินขึ้นมา มันก็ดีเหมือนกันนะมันเป็นหน้าที่ของเรา แล้วใจเรามันก็ ชักขย่อกันเนี่ยบางครั้งก็ถูกกิเลสดึงไป บางครั้งก็ถูกธรรมะดึงมา ธรรมะกับกิเลสมันชักขย่อกัน มันดึงกูดึงมึงอยู่ วันไหนช่วงไหนที่ธรรมะมีกำลังมากกว่า ก็ลากถูกิเลสออกไปกิเลสก็สู้ไม่ได้ ถ้าวันไหนกิเลสมีกำลังมากกว่าเนี่ยธรรมะก็หดหาย กิเลสก็ดึงไปเนี่ยเห็นไหมมันก็เป็นเข้ามาอยู่อย่างนี้แหละ เราจะเห็นความต่าง ช่วงไหนเวลาไหนที่ทำแล้วมันเกิดสบายใจ เกิดสบายใจอย่างเช่นถึงเวลา 6 โมงเย็นเนี่ยอยากถึงเวลาสวด6 โมงเย็นเร็ว จะได้ไปสวดมนต์ทำวัดเย็นใช่ไหมนี่ใจมันเริ่มศรัทธา เริ่มอยากจะมาทำอยากจะมาปฏิบัติแต่ทีนี้ พอเราลงมือปฏิบัติเกิดความสุขใจสบายใจใช่ไหม ต่อมาก็เดินจงกรมใจไม่ได้บอกเมื่อไรถึงเวลาเดินจงกรมสักที ถึงเวลาแล้วเราก็ไปเดินเมื่อไรถึงเวลานั่งสมาธิสักทีไหมนี่ใจมันชอบแล้วทีนี้ ใจมันชอบไม่ต้องฝืนแล้วทีนี้ ถ้าทำอะไรด้วยความพอใจมันมีความสุขเนี่ย ทำแล้วมัน ชอบใจมันพอใจจะทำความพอใจนี่เป็นความสุขนะเหมือนเรามาเหมือนได้ครูบาอาจารย์ท่านเดินทางต่างจังหวัด นะเดินทางต่างจังหวัดไกลแสนไกลเดินทางลำบากลำบนท่านก็มาใช่ไหม ไม่พอใจจะมา ท่านพอใจจะมาไกลแสนไกลขนาดไหนก็มาได้ มาแล้วก็มาอยู่วัดมาปฏิบัติใช่ไหม อยู่กับที่สงัดวิเวก เหมือนเราได้หลุดพ้นจาก บางสิ่งบางอย่าง เราอยู่วัดก็มีภาระ มีผู้มีคนจะต้อง ข้องเกี่ยวกับผู้กับคนกับการงานกับงานใช่ไหม เหมือนเรามีอะไรล่ะมีข้อผูกมัดผูกพัน ชีวิตไม่มีอิสระเสรีใช่ไหม มีแต่เรื่องบุญวุ่นวายวาย แต่พอเรามาอยู่ที่สงัดวิเวกเหมือนเราก็หลุดจากสิ่งนั้นมาชั่วคราว โดยเฉพาะครูบาอาจารย์ที่เป็นเจ้าวาดได้แล้วรู้ดี พระอาจารย์เป็นเจ้าวาดรู้ดี อยู่วัดก็ทำได้อยู่ดอก ได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่พอเราออกนอกสถานที่เหมือนกับเราหลุดพ้นจากอะไรบางสิ่งบางอย่าง ไม่ต้องรับผิดชอบไม่ต้องมาพูดมาคุยไม่ต้องมารับแขก ไม่ต้องไปดูแลอะไรต่ออะไรนี่มันว่าง มันว่างเราก็มีเวลาที่จะมา เพ่งเพียรอยู่ภายในได้นั่นเป็นอย่างนั้น ครูบาอาจารย์ที่ท่านมีภาระมาก พอท่านได้มาอยู่นี่ก็เหมือนกัน ท่านได้หลุดพ้นจากบางสิ่งบางอย่าง ปรารภความเพียรได้เต็มที่เลย และช่วงนี้พระอาจารย์เปิดรับปริวาส ภายในด้วย ครูบาอาจารย์รูปไหนอยากจะมาปลีกวิเวก ก็นิมนต์เลย จะมาอยู่กี่วันกี่คืนกี่เดือนก็ได้ นะไม่มีปัญหา เรื่องอาหารการขบฉันของใช้ของสอยที่จำเป็น เกี่ยวกับสมณะแล้วเราก็พยายามสรรหาให้ ไม่ต้องวิตกกังวล หมดสัก ประมาณเย็นๆก็มีโทรเข้ามาโทรมาถาม ว่าหลังจากสงกรานต์ผ่านไปแล้วจะมา ถ้าบอกมาได้เลยที่มันมา ปริวาสภายใน จะอยู่กี่วันกี่คืนกี่เดือนก็ได้แต่เราจะให้อภาน ทุกวันอุโบสถทุกวันลงอุโบสถ วันสวดพระปาติโมกข์ เราก็จะ ให้อภานทุกวันสวดพระปาติโมกข์ ครูบาอาจารย์ท่านไหนอยากจะมาอยู่ท่านก็คำนวณวันซะจะประพฤติปริวาสกี่ราตรี ประพฤติมานัต6ราตรี พออภานก็วันลงอุโบสถอภานเสร็จแล้วแล้วก็ลงอุโบสถร่วมกันเป็นอุโบสถสามัคคี เสร็จแล้วก็กลับสู่ที่วัดของตน ไปประกอบ การงานหน้าที่ต่อไปใช่ไหม นี่ก็รู้สึกว่าดีมากมีความสุข ตรงที่ว่าครูบาอาจารย์ที่ท่านมาท่านตั้งใจ ต่างจากพระอาคันตุกะที่ผ่านมาผ่านไป พระอาคันตุกะที่ผ่านมาผ่านไปนี่บางรูปก็ตั้งใจบางรูปก็ไม่ตั้งใจ บางทีก็ทำให้ เจ้าวาดหนักอกหนักใจได้คือกันเลย บิณฑบาตที่แรกก็ดีอยู่ดอก บิณฑบาตด้วยกันฉันด้วยกัน ต่อมาเมื่อออกกิจนิมนต์มีปัจจัยแล้วก็ไม่ออกมาฉัน เก็บตัวเงียบอยู่ในกุฏิ ซื้อขนมซื้ออาหารมาฉันอยู่ในกุฏิ ไม่ยอมออกมาร่วมกิจกรรม สวดมนต์ไหว้พระเช้าเย็นไม่สน นอนเล่นเกมอยู่เฉย นะเข้านะเข้าแล้วก็ไม่ไหว เอาไปปล่อยคิวรถปล่อยสถานีรถนี่ก็หลายลูก จึงไม่ค่อยจะ พอใจเท่าไหร่พูดง่ายๆแต่พระปริวาสกรรมครูบาอาจารย์ที่ท่านมา อยู่ปริวาสกรรมนี่อีกแนวหนึ่ง อีกลักษณะหนึ่งเลย ท่านมาท่านตั้งใจของท่านเราไม่ต้องบอกอย่างพูดมาก แนะนำนิดๆหน่อยๆท่านก็ตั้งใจของท่าน เพราะใจท่านมาแล้ว มาด้วยใจเนี่ยเป็นอย่างนั้น พระอาจารย์นี่จัดปริวาสภายในก็ดีคือกันนะแบบ วัดเราก็มีพระเพิ่มนะ มีพระคุณเจ้ามาร่วม ก็ดูมากหน้าหลายตา ญาติโยมที่มาทำบุญให้ทานก็เกิดความอบอุ่น เกิดความสุขใจสบายใจที่เห็นพระเจ้าพระสงฆ์ มากหน้าหลายตาเห็นไหม มันก็ดูดีขึ้นเนี่ย ญาติโยมก็พอได้ประโยชน์ไปด้วย เช่นอยากจะมาอยู่วัดอยากจะมาปฏิบัติ กับพระเจ้าพระสงฆ์ก็ มาได้เลย เราเดินจงกรมก็เดินด้วยกัน พระเจ้าพระสงฆ์เดินออกหน้า ญาติโยมก็เดินต่อท้ายไหม พระคุณเจ้าเดินได้1 ชั่วโมง ญาติโยมก็เดินได้1 ชั่วโมงคือกันเห็นไหม มันก็ทำให้ ดูดี พุทธศาสนาจะอยู่ได้ต้องอาศัยนี่แหละ ภิกษุ อุบาสกอุบาสิกานี่ ที่จะช่วยกันยืดอายุพระศาสนา พระอาจารย์เล็งเห็นความสำคัญตรงนี้ จึงได้นำพา ลูกหลานญาติโยมมาบวชมาปฏิบัติ ท่านไหนลูกหลานคนไหน ที่อยากจะบวชแต่ไม่มีปัจจัย ก็มาได้เลยแต่ต้องสัญญากันก่อน ต้องบวชอย่างน้อย1 เดือนขึ้นไป จึงจะรับเป็นเจ้าภาพให้ สัญญากันก่อน ทำอยู่ไม่ถึง อยู่ไม่ถึงก็ไม่เป็นไร แต่ก็เป็นเจ้าภาพเอง พ่อแม่ปู่ย่าตายายรับเป็นเจ้าภาพเอง ตั้งกติกากันไว้ทำไมต้อง1 เดือน เพราะทำน้อยเกินไปบางทีมันก็ไม่ทันได้ประโยชน์ นะไม่ทันได้ประโยชน์อะไรพอจิตจะสงบก็สึกแล้วนะบวช10 วัน 15 วันนี่ พอจะเริ่มเข้าที่เข้าทาง นะก็ ถึงเวลาต้องศึกขาลาเพศไปเสียแล้ว ถ้า1 เดือนนี่จะพอดีไม่น้อยไม่มากสำหรับคนทำงาน 15 วันแรกก็เตรียมตัวปรับตัว เตรียมตัวปรับตัว ปรับการนอนการกินการดื่มการทำกิจกรรมใช่ไหม ครึ่งเดือนผ่านไปก็ปรับตัวได้แล้ว ต่อมาครึ่งเดือนหลังนี่ก็เป็น พระอาจารย์คิดอย่างนี้ว่า15 วันแรกเป็นการลงทุน นะ15 วันแรกเป็นการลงทุน15 วันหลังนี่กำไร ก็คิดอย่างนั้นคิดเล่นเล่น พอสังเกตดู จากผู้ที่มาบวชอยู่ด้วยกันก็ประมาณนั้นแหละ10 วัน 15 วันแรกกระโดกกระเดก ลงโชงชาง ต่อมา15 วันหลังหรือ20 วันขึ้นไปเนี่ยเริ่มสงบเริ่มเย็นลงแล้วเป็นอย่างนั้น ญาติโยมคนไหนมีลูกมีหลานอยากจะมาบวชอยากจะมาพุทธปฏิบัติก็มาได้เลย รับได้ไม่จำกัดจำนวน เพราะว่าเคยบวชพระมากๆมาแล้ว ในช่วงที่ถวายเพลิง ในหลวงร.9 ช่วงนั้นพระมากรวมร้อยเลยเฉพาะพระใหม่เนี่ย89 รูปด้วยกันยังรับมาแล้ว นะ พระประจำวัดอีกล่ะ พระเก่าอีกล่ะ100 กว่า อยู่ด้วยกันถึง15 วัน นะก็งานใหญ่ๆก็ผ่านมาแล้ว ญาติโยมไหนที่อยากจะมาก็มาเลยมาประพฤติปฏิบัติด้วยกัน ที่ว่าถือว่ามาช่วยกันยืดอายุพระศาสนา การที่เราจะยืดอายุพระศาสนามันอยู่ที่ใจแล้วเนี่ยอยู่ที่ใจ อยู่ที่ความสุขใจสบายใจอยู่ที่กำลังใจเนี่ย ถ้าเรามาปฏิบัติแล้วเนี่ยใจเราดีใจสงบเยือกเย็นเนี่ยเมื่อใจดีใจสงบแล้วมันก็มีกำลังใจในการที่จะทำหน้าที่ เราอยู่เป็นฆราวาสก็ทำหน้าที่ของฆราวาส เราอยู่ในเพศนักบวชก็ทำหน้าที่ของเพศนักบวช ถ้าเรามี ใจดีใจสงบแล้วมันก็ดีหมดเลย เป็น วันๆผ่านไปก็ทำอะไรที่เป็นประโยชน์กับวัดกับวาไปเองแล้วมันคิดเอง มันคิดเองมัน วางแผนเองว่าวันนี้ เราจะทำอะไรดีที่จะเป็นประโยชน์ให้กับวัดกับวาใช่ไหมสำหรับพระ เราจะรดน้ำต้นไม้เราจะปัดกวาดเราจะล้างห้องน้ำ เราจะทำนั่นทำนี่ทำโต๊ะทำเตียงนั่นนี่ใช่ไหมมันคิดไปเอง ถ้าใจดีมันคิดไปเองถ้าใจไม่ดีมันก็ไม่คิดอะไรเลย ที่ด้วยท่านกล่าวว่า ถ้านิวรณ์ห้ามันดับลงเนี่ยความขี้เกียจขี้คร้าน ความฟุ้งซ่านรำคาญมันดับลงไปแล้วมันก็ความคิดใหม่เข้ามาแทนที่ ความคิดอยากทำประโยชน์กับวัดกับวาคิดอยากเดินจงกรมคิดอยากนั่งสมาธิคิดอยากทำความเพียรนั่นนี่มันเกิดขึ้นมาเองเนี่ย เพราะว่าไอ้ตัวขี้เกียจมันหาย ตัวขี้เกียจขี้คร้านตัวฟุ้งซ่านรำคาญมันหายไป ตัวขยันตัวตื่นมาเข้ามาแทนที่นั่นเป็นอย่างนั้น นั้นกำลังใจนี่สำคัญที่สุดเลย เมื่อเรามีกำลังใจดีเราก็จะไป สู้กับปัญหาข้างนอกได้ เราอยู่ในเพศของนักบวชปัญหาไม่มากหรอก นะปัญหานิดๆเดียว ส่วนในเพศฆราวาสโอ้โห ถ้าคิดดีๆแล้วนี่ ถ้าคนใจไม่ถึงจริงๆนี่เป็นบ้าเป็นโรคจิตโรคประสาทไปแล้ว วันนี้ก็มี พวกทำเว้นมาคุยด้วยจ้าผมกู้เงินนอกระบบเนี่ย 15,000 นี่ ต้องส่งดอกเบี้ยวันละ700นะจ้ามา ผมจะตายอยู่แล้วเนี่ยต้องส่งดอกเบี้ยวันละ700เราคิดนะ ทำแว่นวันหนึ่งก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง เนี่ยเห็นไหม การประกอบอาชีพทำมาหากินของฆราวาสเนี่ยโอ้ปากกัดตีนถีบเนี่ย ถ้าไปหลงติดเหล้าเมายาก็ด้วยแล้วเนี่ยไปใหญ่เลยไม่มีอะไรเหลือ เจ้าหนี้ก็มาทวงรถก็เสีย เมียก็บ่นลูกก็ขอตังค์ไปซื้อขนมมันสารพัดสารเพเนี่ย นี่เป็นฆราวาสนี่ปัญหามากมายถ้าบริหารไม่ดี บริหารไม่ดีวางแผนไม่ดีมันก็มีปัญหาอย่างนี้เนี่ย ปัญหาสะสมขึ้นมา ดีไม่ดีก็ฆ่าตัวตายดีไม่ดีก็ฆ่าคนอื่นตายใช่ไหม เนี่ยทุกวันนี้สภาพจิตใจของชาวประชาชนเนี่ยมันผิดปกติ อาจารย์ว่ามันผิดปกติ เปิดแตรบอกนิดเดียวโมโหเลยดิ ขี่รถตามกันไปเนี่ยเปิดแตรนิดเดียวมันหาว่าดูถูกมันเลย มันจอดขวางหน้าลงมาทุบมาตีมาฆ่าทิ้งเลยเนี่ย อะไรของแค่นี้ไม่ถึงทำไมลงไม้ลงมือรุนแรงขนาดนั้นเพราะมันเป็นโรคจิต มันเป็นโรคจิตโรคประสาท เรียกว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวช ทุกวันในอย่างมากเลยนะ งั้นเวลาเราเดินทางไปเนี่ยให้ระมัดระวัง ผู้ป่วยจิตเวชเต็มบ้านเต็มเมือง ดีไม่ดีมันจะบีบคอตาย เป็นอย่างนั้นเด็กเห็นไหมล่ะผลของการทิ้งธรรมะ ที่ไม่ใฝ่ใจธรรมะธรรมโมก็เป็นอย่างนั้นเลย นั้นก็ดีนะที่เรามีหลักธรรมในพระศาสนานี่ มีช่องทางหลบบ้าง เมื่อเรามีปัญหา มีความทุกข์ทางโลกมากเข้ามากๆเข้าก็พระศาสนาก็ยัง มีทางรองรับ มีมุมสงบให้ ใครมีความทุกข์มีความปัญหาแล้วก็ หลบมาอยู่วัดสักพักหนึ่ง มีหลายคนที่แจ้งมาว่าช่วงสงกรานต์ผมจะมาอยู่วัด จะมาอยู่วัดสัก2 คืน12 13 14ก็กลับ มาอยู่วัดสัก2 คืนหลบปัญหา หามุมสงบ อยู่ทั้งโลกโอ้ช่วงสงกรานต์ช่วงเทศกาลเนี่ย เรียกว่านักขัตฤกษ์ เป็นช่วงนักขัตฤกษ์ ช่วงที่ประชาชนเขาสนุกสนาน กินดื่มเต้นระบำลำฟ้อนดีไม่ดีผิดใจก็ฆ่ากันอีก เห็นไหม วัดก็เลยเป็นมุมสงบให้ ใครอยากจะหลบมาก็มาเลย จะมาอยู่กี่คืนก็ได้คืน2 คืน3 คืนก็ได้ ถึงเวลาแล้วก็เราก็ไปทำงานต่อ เป็นอย่างนั้นเด็ก อันนั้นขอฝากไว้ให้กับทุกคนที่ ได้มาเข้าสู่ ช่วงการปฏิบัติธรรม ให้เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ช่วงเช้าช่วงสายช่วงบ่ายช่วงค่ำ ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ทำถวายเป็นพุทธบูชา เราไม่ได้ทำเอา จะปัดกวาดเช็ดถูนั่นนี่ ศาลาหอฉันองค์อุโบสถห้องน้ำห้องท่าโรงครัว ทำอะไรเนี่ยก็ทำถวายเป็นพุทธบูชา เราไม่ทำเอา ถ้าคิดอย่างนี้แล้วก็ทำได้สบายใจไม่ต้องไปเกี่ยงไปงอนใคร ใครเขาจะทำเขาไม่ทำก็เรื่องของเขา เราทำถวายเป็นพุทธบูชาทำบุญ ถวายเป็นพุทธบูชาเนี่ย มันก็เลยทำได้โดยที่ไม่ต้องเหน็ดต้องเหนื่อย ให้ เวลาของพระศาสนาบ้างสักวันละชั่วโมงก็ยังดี เนี่ยสำหรับพระเราก็จะมีกิจวัตร มีข้อวัด เสนาสนวัตรเห็นไหมเขาก็มี ปัดกวาดเสนาสนะ โรงอุโบสถหอสวดมนต์โรงฉันโรงครัว เวชกุฎีวัดเนี่ยก็วัดเกี่ยวกับห้องน้ำห้องท่า ถ้าใครไม่ทำองค์ไหนไม่ทำท่านปรับเป็นอาบัติทุกกฎเอาไว้ ท่านปรับเป็นอาบัติทุกกฎนะอย่าไปคิดว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆท่านบอกว่าให้เสียสละ เราต้องเป็นผู้ให้ซะบ้าง อย่าเป็นแต่ผู้รับอย่างเดียว เราเป็นผู้รับใช่ไหมปัจจัยสี่จากชาวบ้านญาติโยมนี่ จีวรอาหารที่อยู่อาศัยอยู่ยารักษาโรคนี่เราเป็นผู้รับจากญาติจากโยม เมื่อเราเป็นผู้รับเราก็ต้องเป็นผู้ให้ด้วยท่านจึงวางระบบเอาไว้เสนาสนวัดเวชกุฎีวัดใช่ไหม ปัดกวาดเสนาสนะทำไปกับวัดกับวา เวชกุฎีวัดคือทำไปกับห้องน้ำห้องตาต้องสะอาด ถ้าทำอย่างนี้ได้ท่านก็ คือพระศาสดาทรงมุ่งให้เราเป็นผู้ให้เสียบ้าง อย่าเป็นแต่ผู้รับอย่างเดียว ฝึกเป็นผู้ให้เสียบ้าง นะนี่ถ้าทำได้ท่านก็ไม่ปรับ ถ้าเราไม่ทำท่านปรับเป็นอาบัติทุกกฎ ทุกวันทุกวันไป เห็นไหมสายป่าเรา วัดป่าเรานี่ท่านมีระเบียบของท่านเอาไว้ 3 โมงเย็นเลยหรือว่าบ่าย 2 โมงปัดกวาดสะอาดสะอาดเนี่ย จะเป็นทางเดินจงกรมห้องน้ำห้องท่าสะอาดสะอาด ทำพร้อมกัน ทั้งเจ้าวาดทั้งลูกสงฆ์ทั้งคนวัดทำพร้อมกันหมดใช่ไหมไม่คน วัดที่ก็มีระเบียบวินัยก็จะเป็นอย่างนั้น นั้นบัดนี้ก็ ขอสรุปแต่เพียงเท่านี้แล้วว่า เรามา อยู่วัดมาปฏิบัติเพื่อมาหามุมสงบ มาแสวงหามุมสงบกันเสียบ้างอยู่ทางโลกทางบ้านมัน มีความทุกข์มีปัญหา ทุกข์ใจเดือดร้อนใจก็หามุมสงบเสียบ้างมาอยู่วัดอยู่วา มาปฏิบัติแบบคนวัดคนวา ปฏิบัติแบบคนวัดคนวากันที่นำธรรมไปเลยนะตอนเย็น6 โมงเย็นก็มาเจอกัน สวดมนต์ไหว้พระเสร็จแล้วก็เดินจงกรมแล้วก็นั่งสมาธิ ตอนเช้าก็ตี 3:30ก็ตื่น ตี 4ก็มาพร้อมกันที่หอสวดมนต์สวดมนต์ไหว้พระเสร็จแล้วก็เดินจงกรม แล้วก็นั่งสมาธิจนกระทั่งได้อรุณเสร็จแล้วก็ทำกิจกรรมอื่นต่อไป ทำอย่างนี้ทุกวันทุกวันไม่มีหยุด จนกระทั่งเราออกจากเพศนักบวชไป ทำจนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายของชีวิตนั่นแหละไม่ใช่ทำกันแค่วันสองวันทำทุกวันไม่มีขาดไม่มีหน้าฝนหน้าร้อนหน้าพรรษานอกพรรษาเป็นอย่างนั้น ต่อไปพระอาจารย์ก็จะไปร่วมเดินจงกรมด้วยจนกระทั่งถึงเวลา 1 ทุ่ม 45 นาที หลังจากนั้นเราก็จะมานั่งสมาธิอีกครึ่งชั่วโมงจนกระทั่ง ถึงเวลา สองทุ่ม 15 หรือ 20 นาทีเราก็จะได้ พักกัน ต่อไปก็ให้ตั้งใจ